ร้านป้าติ้วป้าติ้วอาหารตามสั่งเมนูแนะนำพริกถั่วคั่วเองแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไทยสูตรโบราณ ผัดกะเพราผัดพริกผัดพริกเผาผัดพริกแกงหมูสับหมูหมักหมูกรอบไก่เครื่องในสามสิบบาทไข่ดาวห้าสามสิบห้า
ห้องจะไฟฟ้าไม่มีแล้ว
บรรยายบรรยาย วันนี้ทำอะไรให้กินครับ กะเพรารวมหมูทุกอย่าง
รวมครับ
ถามว่ามีอะไรกินมั่งมีหมูสับหมูกรอบหมูหมัก
มีทุกหมู่
หมูชิ้น แล้วก็มีทุกหมู
มีใช้
แล้วก็ไข่ดาวไม่ต้องสุก
ทุกหมู่เลย ผัก
สุกไปแล้ว
สุกไปแล้วไม่ค่อยสุกแล้ว
อาทิตย์ อะไรแหละแค่นั้นแหละ
ไม่หนักถอยไปแล้ว
เออ ทันทันเห็นไหม
จะกลับบ้านแล้วไงสั่งผัดไทย
ก็เดี๋ยวเอากลับไปก่อนเพราะเดี๋ยวซื้อของทับแลนาเขตซื้อ สบู่ยาสีฟัน ไปไว้บ้านแล้วก็ออกอีกทีห้าหกโมงเย็น
เข้าบ้านก่อน
ไม่ไหวไปฉีดมาเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
อ่า
เรามาดูครกครับผม
ดูครกยายครับ
เออ <laughs> โอ้โห นี่คือ <laughs> ผมก็มาฝนมีดแล้วเนี่ย โอ้ดูครกยายยายติ้วยายติ้วโอ้โหดู
ครับใช้ครกครับใช้ครกครับ ครกยายครับ
ไม่ใช้ครกจริงๆเพราะว่า มันจะร่วงใส่เข่าแตก
ครับผม
นิ้วโป้จะเบิร์นโอ้โห
ยอดนะครับ
สุดยอดครับครกไม่มีที่ไหนในโลกล่าเจอครกถุงครับผม
ไม่มีครับ
กระเทียมก็ไม่ใส่เหรอ
ใส่แล้วครับ
อ๋อ
ใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับ
อันนี้ซีอิ๊วดำนะครับหนึ่งเหยาะ เราจะมาขโมยสูตร
รสดีเล็กน้อยครับ
รสดีเล็กน้อยครับ
ตาลเป็นปลายช้อนครับ
ปลายช้อนครับผมเอาเอาสามเก้าเอาน้ำตาลเก้าเม็ด
นับไว้ด้วยครับ
เออ
เก้าเม็ด
หอมครับหอม แล้วก็ผัด
ผัดต่อไปอีกเล็กน้อยให้
ให้ อีกให้
หมูสุกครับ
โอ้
ครับ
ครับบรรยายเองด้วยครับผม เป็นไงอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปจะชมเมนูผัดไทยนะครับตอนนี้ไม่มีลูกค้าเรากล้าเล่น อย่าอย่าชมผัดไทยข้าวตักแล้วเหลือเสิร์ฟใส่จานแล้วก็เอาไข่ดาวโปะ นี่
แล้วเดี๋ยวเขาก็มากัน
โห
ขายไม่ทัน
โคตรฮา <laughs> อันนี้คือสากกระเบือ
ครับผม
เอาไว้ยันเรือรบนะฮะ <laughs> เหลือตรงหมูน้ำแดงอยู่นี่หนึ่งสองสามชิ้น แต่ถ้างั้นมันก็จะเป็นเหมือนหมูสดอะไรนะ ชิ้นสดอะเนาะ
อืม
เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูสดชิ้นสด โอ้โหกะเพรานิดหน่อย ขออีกหน่อยได้ไหมกะเพราอ่ะ
แล้ว
ผมชอบมากพอเพิ่งไปฉีดยามาเมื่อกี้นะ
กินร้าน
ครับนี้
จะเก็บสินค้าเข้าบ้าน
กะเพรานี่ก็แค่เหยาะให้รู้ว่ามันเป็นผัดกะเพรา
บางคนเขาก็ไม่กินนะบางคนก็เขี่ย
เขี่ยทิ้ง
อืม
โอ้ผมกินหมดอ่ะ ที่บ้านเนี่ยผมเด็ดเป็นกำนะ
คนกองเลยทั้งพริกทั้ง
โอ้เสียดายขอบผักแพงจะตาย
กะเพรา แต่ก็สั่งผัดกะเพรา
แขกก็สั่งผัดกะเพรา
แต่ฮะแต่ก็สั่งผัด
อ๋อแต่ก็สั่งผัดกะเพราแต่ไม่กินกะเพรา
แต่ไม่กินกะเพรา
เราไม่ตะโกนถามจำหน้าได้บอกว่าเอากะเพราไหม เดี๋ยวจะปั่นปั่นเป็นนั้นนะเป็นน้ำให้ไง
ปั่นเป็นน้ำเลย
เออใช่ปั่น
เอาบางที่เขาปั่นนะ
แล้วปั่นมันจะเป็นน้ำในซอสไง
มันจะอร่อยไหมล่ะ
อร่อยผมเคยอร่อย
เออไม่รู้
แต่ต้องผัดให้ดีนะเดี๋ยวเหม็นขิวขอบคุณครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปผัดไทย
เปิดตรงนี้จะส่องไหม
ฮะ
ไม่ต้องส่องนะ
ไม่ใช่ผมอยากดูอ่ะ
กินไปนะ
อืม
กินข้าวไปให้ไม่ต้องส่อง
ไม่เอา ไม่เคยเห็นผัดไทยบ้านแขก
ผัดไทยผัดไทยบ้านแขกคือต้องกระทะใบบัว
กระทะใบบัว
กระทะใหญ่อย่างนี้เลย
เหรอ
อืม ตักทีละยี่สิบห่องั้นน่ะ
โอ้โห
เอาผัดใส่กระทะไว้เลยแล้วก็ตั้งเตาไว้
เหรอ เหรอ
แล้วพอมีใครมาใส่ไข่ก็ตอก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 รอบกระทะ
อ๋อลอกลอกคล้ายๆขนมเบื้องอะนะ
เอาแล้วนั่นแหละผัดไทย
อืม
ไทยที่แยกมันแขกก็แหละ
อันนั้นคือเจ้านั้นคือเจ้า
เจ้านั้นแหละ
เจ้านั้นคือดั้งเดิม
ดั้งเดิมดังมาก
ได้ได้สูตรได้สูตรเขามาเหรอเขาชื่ออะไรอะ
ใช่ ชื่อน้าหน่วยกับน้าขาว
แล้วเขาไปไหนแล้ว
เขาไปไปแล้วไปขายตรงนู้น
ไปขายบนนู้น
ใช่
ไป ไปขายข้างบนแต่เขาดั้งเดิมเลยใช่ไหม
ดั้งเดิมดั้งเดิมจริงๆเพราะว่าป้ามาอยู่นี่ก็เขาขายไปแล้วอ่ะป้ามาสี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
เราได้เป็นลูกศิษย์เขาไหม
ไม่ได้เป็นนะไปซื้อเขากินแล้ว
เอาเราไปรู้น้ำน้ำ
แต่ว่าเขาจะใช้น้ำมันหมูเขาจะเจียวทีละหม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลย
เออ
กากหมูจะอยู่เป็นในหม้อเป็นครึ่งหม้อเลย
อ๋อก็คือช่วงนั้นน้ำมันพืชไม่ค่อยมี
ไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่หอม
อืมไม่หอม แล้วก็กากหมูตักใส่ลงไปสูตรของเขามันจะอร่อย
แล้ว โอ้โห แล้วไปได้ยังไงมาน้ำน้ำซอสเขาอะ
น้ำซอสเขาก็คือน้ำมะขามเคี่ยวน้ำตาลปี๊บ
ไปกินบ่อยเราก็ถามเขาด้วย
เขาไม่ห่วงอ่ะอืมไม่ห่วงเลย
นี่คือได้สูตรขโมยไปกินข้าวของเขา
เออ น้ำมะขามเปียกเกลือ ตาลปี๊บ
เหรอ แค่เนี้ย
แค่นั้นแหละเออ
เออ
สมัยก่อนเขาก็ไม่มีชูรสนะ
แล้ว อ่าฮะ
ไม่มีอ่ะเขาจะใส่อ่ะ
อ่าฮะใส่น้ำตาลตัดเอา
เออ
น้ำตาลปี๊บด้วย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายยังไม่มี
น้ำตาลปี๊บเขาจะเคี่ยวอยู่ในหม้ออวยเลยไง
อ๋อ
หม้ออวยน้ำมะขามเปียกอ่ะ
ครับ ให้มันน้ำให้เป็นไอ
มันเป็นน้ำนั่นเลยน้ำซอสเลย
แต่ก่อนมันจะเป็นเป็นปึกมาใช่ไหม
เออ
แล้วเขาก็เคี่ยวให้มันเป็นน้ำ
เออเคี่ยวเป็นน้ำ
อ๋อเหมือนหัวนั้นเหมือนน้ำตาลโตนด
ตักชวบตักชวบที่กระบวยนะใส่
โอ้โห โอ้โห
อืมป๊อกอืมป๊อกเอาอย่างนี้เลยนะ
โอ้โหลีลาขนาดนั้น
แต่พวกน้ำตาลพวกอะไรนี่เขาจะไม่ใส่กระป๋องอะเขาจะใส่จานอะ
ก็ ครับ ครับ
เรียงแถวเลย
ครับ
กุ้งสังขายน้ำตาลทราย
ครับ ครับ
ถั่วป่น
โอ้โห
แต่ถั่วป่นสมัยนู้นต้องคั่วเอาเอง
โอ้
เพราะว่ามันไม่มีถั่วถั่วคั่วขายอะ
เราก็คั่วเอง
คั่วเองยายก็คั่วเอง กำลังจะออกไปซื้อถั่วเนี่ย
เลยมาขวางทางละยายซะแล้ว
เลยขวางรถเขาปิดไปแล้วมั้ง
อ้าวเดี๋ยวรีบกินรีบไป
ถึงทางรถไฟไม่ไว้ขี่ไป
ทาน ขี่รถมอไซค์เป็นเหรอ
เอ้า
ขี่ไปเองเหรอ
อืม
โอ้
แต่รถเยอะแยะ
เอาแล้วเวลาที่เขาผัดนั้นเขาใส่น้ำซอสแล้วเขาไม่ได้
เขาใช้น้ำเปล่าเลยเขาไม่ยกทิ้งอย่างเงี้ยเขาใช้น้ำเลย
อ๋อเขาใช้น้ำที่
เขามีถังน้ำไม่ตักใส่ตักใส่เลยได้เส้นนิ่มเลย
แล้วเขาก็ปรุงเลยเหรอ
ตักใส่พอเส้นนิ่มแล้วเขาจะปรุง
โอ้
ตักใส่น้ำมันแห้ง
มีมีผัดซีอิ๊วไหม
ผัดซีอิ๊วมี
มีใช่ไหม
จะได้ไปไหมเนี่ย
<laughs> จะได้มี
มี
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
แม่ค้ากำลังจะไปธุระ
อืมจะออกไปซื้อของซะหน่อย
เออ
จะเอาไปตลาดนะ
อืม
จะผัดให้เขาก่อนจานนึงแล้วก็บอกปิดร้านแล้ว
อืม
อืมสักจานนึงก็เอาเอานั้นเอาไปซื้อของ
จะออกไปซื้อถั่วมาคั่ว่ไม่เป็นไร
ใช เอาทุนก่อน
ไม่ไปก็ไม่ได้ไปไม่ซื้อ
อืม
ข้าว
ใส่น้ำตาลแล้วใส่ซอส
นี่หรือไงเหลือ
โอ้ โหมะขามเปียก แล้วก็ใส่ถั่วเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่เลย
โอ้
ใส่เลย
ใส่เลย ที่ผมเห็นเขาใส่ที่หลังเหยาะๆนี่ใส่เลย
ไม่เหยาะ
ไม่เหยาะไม่ปานี้แล้ว
อันนี้ลูกเหยาะมันจะไม่อร่อยนะ
โอ
ผัดจะเข้าเครื่อง
้ แล้วก็ใส่ขึ้นช่าย
เนี่ย ทำให้มันสูตรดั้งเดิม
นี่คือดั้งเดิมเลยนะ
ดั้งเดิมเลย
โอ้โหผมมีบุญตาแล้วเนี่ยได้ดูเนี่ย จริงๆไม่เคยดูจริงๆคนเฒ่าคนเก่าคนแก่ไม่รู้เรื่องแล้ว
แต่ของเขาจะเป็น
เด็กรุ่นใหม่จะรู้เรื่องไหมอะ
น้ำมันหมูกากหมู
ใช่แค่เนี้ย
แค่นี้
จะได้ผัดไทยแล้วเราก็ใส่ถั่วงอก ไปแล้ว
บอกยาวหมดซะแล้ว
ถั่วฝักยาวหมดแต่แล้ว โอ้โห มาแล้วครับ
มาแล้วครับผัดไทย
โอ้โหผัดไทยบ้านแขกครับ
ครับผม
ใส่แล้วป้าแขกกับจะตาอะไรนะ
ตาขาวกับยายนวย
ตาขาวกับยายนวย ตาขาวยายนวยครับสูตรบ้านแขก เด็กโรงเรียนชายเขาก็ถามผมจ้างว่าคนเดิมเปล่าคนเดิมขายเปล่าถ้าคนเดิมขายก็โอ้โห
แล้วเขาก็งอมไปแล้ว
ง่อมไปแล้ว
ถ้าเขาอยู่ป่านนี้ก็ยังป้ายังเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
โอ้โห
แล้วเขาจะเท่าไหร่อ่ะเขาก็เก้าสิบแล้วสิ
โอ้โห
ตอนเรามานี่เขาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ตอนเรามา
ตอนเรามาเขาก็เก้าสิบแล้ว
อายุเขาก็อายุเออเขาก็อายุเยอะแล้ว
ตอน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 ป้ามาตอนป้าอายุเท่าไหร่นะ
ป้ามาตอนนั้นแค่
สาว
ยี่สิบสอง
ยี่สิบโอ้กำลังสาวสาวโอ้โหกำลังวัย
แล้วลูกยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
วัยกระเตาะลูกยังเล็กอยู่เลยมีมีแฟนแล้ว
เออ
มีตั้งแต่บ้านนอกนะ
มีมีตั้งแต่บ้านนอก แล้วก็พากันมา
บ้านแม่ละกา
อืม ป่ามาคาบ
ป่ามาค่า
ป่ามาคาบ
ป่ามาคาบ
ท่าล่อเนี่ย
พิจิตรอ่ะ
อืม
อ๋อไอ้บ้านโฮจิมินห์นะดิ
เออโฮจิมินห์
โอ้โห อย่าบอกนะโฮจิมินห์แอบปิ๊งอยู่อะ
โฮ จิมินโฮจิมินห์นี่มันมาก่อนแล้วโฮจิมินห์
โอ้ ใช่
โฮจิมินห์มาเรายังไม่เกิดละมั้ง
ยังไม่เกิดเลยแต่ป้าอยู่แถวนั้นใกล้ๆโฮจิมินห์
เออ เลยเข้าไปประมาณห้ากิโล
เข้าทางโฮ
เส้นเดียวกันแหละ
เข้าไปทางโฮจิมินห์นะนะ
อ่า
โอ้ได้แล้วเว้ยผัดไทย
ทางเดียวกันเนินสมอ
เออ
ยางไข่เกลือโฮจิมินห์อยู่ยางไข่เกลือ
คนสาวงามพิจิตรนะเนี่ยคนเนี้ย
เออ
โอ้โห
งามมากเลยแต่ไม่กล้าเปิดหน้ากากตอนนี้
<laughs>
<laughs> มันงามจัดเลยไม่กล้าเปิด
เออตอนนั้นทำอะไรทำนาทำไร่ไงกว่าจะมาเนี่ย
ก็เปิดร้านตัดผมนี่แหละ
อ๋อแต่ผมเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ
ก็มาเต็งร้านเขา
แล้วข้างในใครสั่นแฟน
อืม
เพราะผมก็ไม่รู้ผมก็ได้มาช่วยอุดหนุนก็ไม่รู้ว่าร้านใครนะ เดี๋ยวจะได้เวลาตัดอีกแล้วเนี่ย
หัวละร้อย
เขาไม่ใช่เขาแคะหูอะไรได้ไหม
ได้
เออคันมากเลยอะ แคะ
แค่บ่อยก็ไม่ดี
ไม่ดีมันผมไม่เคยแคะเลยตอนเนี้ยมันมันเป็นน้ำน้ำไอ้นั้นแล้วไงขี้มุกขี้หูแล้วไง
อืม
นี่ครับภาพนิ่ง อืมอืม ใครไม่เคยลองมาชิมนะครับ อ่าบอกเจ้าถิ่นท้าให้ลอง นี่ใส่ครบไปจบลีลากว่าจะได้แดก <laughs> โอเค
ขายดีเลย
เออ
ป้าไม่มีคนช่วยบอกนะ
ไม่เป็นไรมาตามคิวหมดแล้วหมดเลยครับ
หมดเลย
เขาเรียกว่าร้านหมั่นไส้ หมดแล้วไม่ขายต่อด้วย
ลูกค้า
เออลูกค้าก็เหงาต้องมากินวันหลัง
ลูกค้ามันใช่
ราคา ใช่ลูกค้าลูกค้าหมั่นไส้แม่ค้าหมั่นไส้อะ แล้วก็โต๊ะก็สบายๆแล้วก็ผมก็ใช้ขโมยต้นหอมมาด้วยนะฮะแล้วก็ น้ำบริการฟรี นี่เลยแล้วก็
อ่าซีอิ๊วก่อนเอ๊ะ
โอ้โห ผัดซีอิ๊วให้เขาหน่อยหนึ่งจาน
ของอะไรป้าติ๋ว
จะไปซื้อถั่วมาคั่วนี่แหละ
ป้าติ๋วป้าติ๋วก็มีอาหารตามสั่งนะครับเมนูแค่เนี้ยถ้าไม่มีไข่ดาวเนี่ย
สงสารรถไฟเนี่ย
อ่าสามสิบบาทนะ
ไม่วานท่านไปซื้อให้
โอ้
อันนี้ก็ไม่ห่วงของนะพวกน้ำพริกน้ำปลานี่โหลเบ้อเร่อเลย
ไม่ออกจากบ้าน
อืมหืม เป็นวิทยาทาน มาชิมกัน ขออนุญาตนะครับ
อยู่จะเย็นเลยละสี่โมงเย็นเลย
อือหือ
ระบบไฟซอยบ้านเราเนี่ย
หมูแดงหมูกรอบ หมูเด้ง
ผมว่าเขาตั้งผิดหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
เนี่ยผมเห็นเนี่ยมันติดเลย
อือหือ
อัตโนมัติอ่ะ มันยังไม่ได้ ถ้าอากาศขมุกขมัวเข้าไปอย่างนี้มันก็สว่างโล่ง
ไม่รู้อะ
เนี่ยผมเห็นเมื่อวานมันก็ติด
อืม สุดยอดของนำเสนอเปิดประเด็นเจ้าถิ่นช่องเจ้าถิ่นอีกรอบด้วยปลาซิว
ติด มันตลอดเลยนะ ไปอยู่ข้างซอยอ่ะ อยู่หน้าบ้านผมก็ติด
อื้อหือ
ไว้ถ้าฝนมันครึ้มเหมือนจะมืดอย่างนี้ก็ไปอย่าง
เจ้าถิ่นท้ายลองออกงานให้ได้เที่ยวเที่ยวได้ยังไงก็จัดการเลย
แดดเยอะ เมื่อแดดออกก็ติด ไม่เสียบ่อย
สุดยอดจริงๆ
ไฟ ขาดบ่อย เพราะว่ามันใช้งานเยอะไปหน่อย
พลังงาน
อืมลองหมูกรอบมีไก่ด้วยนะ
ธรรมดา ห้าโมงไปแล้วแล้วถ้าอากาศนิ่งๆหน่อยมันจะติด
แกให้ไก่มาด้วย กะเพราถึงๆ
นี่เมื่อวานติด
ขออนุญาตคลิปยาวๆนะสิบห้านาทีแล้วกัน
ใช้พลังงานไม่ใช่เหรอ
อืมเดี๋ยวว่างรีวิวผัดไทยให้ดูฝรั่งกินนะ
มันเป็นระบบอัตโนมัติ
ตรงนี้มันจะมีโรงเรียน
คือถ้า มันนั่นมันติดเองเขาตั้งไว้
เขาเรียกอะไร แลกเปลี่ยน ฝรั่งเป็นอาจารย์เขาชอบมากินนี่มันดูหมูกรอบ
มันไม่ใช่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะไม่ใช่นะ
อือหือขออนุญาตครับขับไรเดอร์ด้วยหากินซอตามหมู่บ้านตามบ้าน
ใช้ไฟของที่แสง
ตามร้านคนเก่าคนแก่
อ่าเขาตั้งระบบไว้
สุดยอดครับเจ้าถิ่นท้าให้ลองครับ
อ่า ก็เปลืองก็เปลืองไฟเหมือนกัน
ถ้าเรา ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดาเนี่ยเราจะบุกกับทุกร้านไม่ได้ เพราะนั้นเราก็ต้องเป็นไรเดอร์ เราถึงจะไปได้ทุกร้านสนิท เพราะเราต้องไปรับออเดอร์ตลอด ไม่ได้ไปแอบดูเขาทำผัดซีอิ๊วนะ สุดยอดสามสิบเจ็ดสามคาบ นี่หมูชิ้น สั่งได้ครับแกทำได้สามสิบบาทชามเบลอนี่คือในห้างในห้าสิบร้อยนะเนี่ย แล้วก็มีหมูกรอบ
ไม่จับเหรอ
หมูสับ
นะขอมันหน่อย
แล้วก็ตับ
เดี๋ยวมันของเดียว
อืมอือหือ สุดยอดอะ
ขายดีเหรอ
แล้วก็กึ๋นกึ๋นไก่
ขายดีแล้วเดินตายอยู่เลยนะเต็มเลย เดินจะตาย
รวมเนื้อไงรวมที่มีในในร้านทั้งหมดอ่ะผมก็ชอบคนจีน
จ้ะ
ผมชอบคนจีนไปเลยอ่ะ
ไม่มีคนนะวันนี้เงียบเงียบ
เดี๋ยวจบสิบห้านาทีขอลูกแกหนึ่งลูกเป็น background
ขายข้าวยังไม่มีคนเลยแต่ก่อน เดินไปเรื่อยๆ จะเสือกข้าวไปดูเผือกดูอะไรตรงนู้นน่ะ ไม่มีเลยขาย เยอะกลัวกลัว เยอะแยะนะกลัว จ้ะ
ห้าสิบ อยาก
นะ
เหรอ
สี่โมงกว่า
อะไรครับสติสามสิบ
ก็ก็อาจจะรอก็ได้
จ้ะ รอยายอยู่
อืมเห็นยายมาสักที
สี่โมงครึ่งแล้ว
นะวางไว้ให้นะ
เวลาขี่รถจักร เวลาขี่รถไปเออแล้วก็ว่ากันใหม่
จบ